สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะมีแบบ กิจกรรมตรงนี้นะคะ เป็นแบบ เป็นเล่นเกมจบรับไอเทมฟรีนะคะ เป็นกล่องสกินไฟสุดร้อนแรงนะคะ อืม ก็คือแบบ ให้เราอะทำการแบบเล่นโหมด ห้าห้า นะคะ ให้จบ ให้ให้เล่นโหมด ห้าห้า ให้จบเราก็จะได้รับกล่องมานะคะ ทุกคนจะเป็นกล่องสกินนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้สกินนี่นะคะ ตัวพ่อมดนี้ตัวไม่แน่ใจนะคะทุกคนสกินเยอะจนเบอร์มีสลิมมีมาหลอดแล้วมีตัว ตัวไหนทุกคนแลมเบอร์ปะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ ก็คือแบบต้องเล่นโหมด ห้าห้า นะคะ ทุกคนแจกสูงสุดวันละสามกล่อง ต่อสามกล่องนะคะ ทุกคนแจกสูงสุดวันละสามกล่อง เราแพ้หรือชนะอะไรเงี้ยก็ได้กล่องมาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนคือเราเล่นมาสามเกมแล้วมาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากล่องสกินไฟสุดร้อนแรงเนี่ยเราเปิดแล้วเราจะได้อะไรบ้างก็จะมีเนี่ยเปิดเพื่อลุ้นรับสกินถาวรนะคะ บัตรเปลี่ยนชื่อ บัตรเช่าสกินนะคะ แล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยชิ้นส่วนรูนห้าสิบถึงสี่สิบห้าสิบเพชรแดง ฮีโร่ทั่วไปแล้วก็ชิ้นส่วนสกินทั่วไปนะคะทุกคน กดเปิดไป เปิดทีละกล่องนะทุกคน อันนี้ก็สายฟรีกล่องสุ่มบัตรเช่าสกินเชย ว้าฟอเรน ก่อนที่จะไป มานะคะต่อ ขอเปิดทีละกล่องนะทุกคน ก็เช่าสกินอีกแล้วอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย นะ มานะคะ อีกกล่องไฟสุดร้อนแรงนะคะ เช่าสกินอีกแล้วทุกคน โอ้บัตเตอร์ไฟอ่ะ อันนี้เป็น ฮีโร่ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนหลายคนอาจจะแบบ เล่นแล้วก็แบบเก็บเอาไว้สักสามสิบ สิบ สิบกล่องอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเปิดกันไปก็ได้นะคะเพราะว่าแบบ มันก็อันนี้ไงทุกคน มันก็จะได้แบบเออแบบลุ้นทีเดียวเลยอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าแบบอ่าคนมีความอดทนอะไรอย่างงี้นะทุกคน แต่เราว่าดีนะเราก็แบบเผื่อแบบใครดวงดีก็อาจจะ มาเปิดได้นะทุกคนนี่ ตรงเอาตรงไหนเนี่ย นี่นะตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการลุ้นนะคะสำหรับสายฟรีแบบเรานะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาการไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ